กูฏาคารศาลาป่ามหาวัน สถานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าระงับดับภัยพิบัติ3ประการให้แก่ชาวเมืองไวสาลี จนทำให้ผู้คนในเมืองนี้ปลอดภัยและยอมรับนับถือพระพุทธศาสนานับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมืองไวสาลีเป็นเมืองหลวงของแคว้นวชี อันเป็นหนึ่งในสี่มหาอำนาจแห่งชมพูทวีปในขณะนั้น ซึ่งกูฏาคารศาลาป่ามหาวันนี้เป็นอารามแห่งแรกของพระพุทธศาสนาในเมืองไวสาลี ที่เจ้าลิชวี กษัตริย์แห่งเมืองไวสาลี แคว้นวัชชี ได้ยกถวายให้แก่พระพุทธเจ้าและหมู่พระสงฆ์ทั้งหลาย อารามแห่งนี้กลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญ อันเป็นจุดเปลี่ยนแห่งศรัทธาและความเชื่อที่ทำให้ชาวเมืองไวสาลีนับถือพระพุทธศาสนาต่อเนื่องมาอีกยาวนาน ที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่บวชภิกษุณีรูปแรกในโลก คือพระนางปชาบดีโคตมี แต่กว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะได้บวชในพระธรรมวินัยนี้ ก็นับว่ามิใช่ของง่าย เพราะในสมัยพุทธกาลผู้หญิงมีสถานะทางสังคมต่ำกว่าผู้ชาย และถือเป็นสมบัติของผู้ชายที่สามารถยกให้แก่กันได้ จึงไม่มีนักบวชหญิงในชมพูทวีป แต่พระนางปชาบดีโคตมีกลับทำสิ่งที่ผู้หญิงคนอื่นไม่กล้าแม้แต่จะคิด ด้วยการกราบทูลขอประทานการบวชเป็นนักบวชหญิงในพระพุทธศาสนา กับองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ซึ่งครั้งแรกพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปฏิเสธ แต่พระนางก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างไม่ลดละ จึงแสดงความเพียรพยายามอย่างยิ่งในการพิสูจน์ความตั้งใจของพระนาง ด้วยการเดินพระบาทเปล่าจากกบิลพัสมาสู่เมืองไวสาลี ที่กูฏาคารศาลาป่ามหาวันแห่งนี้ เป็นระยะทางกว่า 300 กิโลเมตร ลองคิดดูเถอะว่าพระนางปชาบดีโคตมีเป็นสุขุมารชาติ เป็นพระราชินีมาตลอดชีวิต แต่กลับเดินด้วยพระบาทเปล่าอันอ่อนนุ่ม ซึ่งแทบจะไม่เคยกระทบถูกพื้นดินเลย อีกทั้งในขณะนั้นพระนางยังมีอายุมากกว่า 80 ปีแล้ว จึงถือว่าชราภาพมากแล้ว ทำให้ตลอดเส้นทางการเดินด้วยพระบาทเปล่านั้น เต็มไปด้วยรอยเลือดที่ไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ฉาบย้อมพื้นดินให้กลายเป็นสีแดงฉานตลอดเส้นทาง พระนางน้ำตานองหน้าด้วยความเจ็บปวดทรมาน แต่กระนั้นพระนางกลับไม่ลดละความเพียรและความอดทน ที่สุดจึงดั้นด้นมาถึงกูฏาคารศาลาป่ามหาวัน มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และกราบทูลขอประทานการบวชอีกครั้ง ซึ่งในเบื้องต้นพระพุทธเจ้าก็ยังคงปฏิเสธ แต่เมื่อพระอานนท์มากราบทูลขอประทานพุทธานุญาตแทนพระนาง ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ทรงประทานพุทธานุญาตให้พระนางปชาบดีโคตมีได้บวชได้ และนั่นคือการบวชของผู้หญิงคนแรกในโลกในพระพุทธศาสนานี้ เมื่อพระนางได้บวชเพียงไม่นาน พระนางก็พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพของสตรีว่าถ้าตั้งใจจริงก็สามารถบรรลุถึงที่สุดแห่งธรรม คืออรหัตผลได้ไม่แตกต่างจากผู้ชาย พระนางปชาบดีโคตมีจึงถือเป็นยอดหญิงแห่งยุค เป็นผู้หญิงต้นแบบแห่งความดี เป็นผู้ปฏิวัติความเชื่อในเรื่องความไม่เท่าเทียมของสตรี เป็นผู้หญิงที่สามารถบรรลุธรรมถึงที่สุดได้เป็นคนแรกในโลก ซึ่งวันนี้คณะของผู้บวชในโครงการบรรพชาอุปสมบทและบวชชีพรหมโพธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ได้เดินทางมาถึงกูฏาคารศาลาป่ามหาวัน อันเป็นพุทธสถานสำคัญในประวัติศาสตร์ เมื่อเดินทางมาถึงได้เห็นเสาศิลาของพระเจ้าอโศกมหาราชที่สมบูรณ์ที่สุดตั้งเด่นเป็นสง่าคู่กับสถูปเก่าแก่ อันเป็นสถานที่ที่พระเจ้าอโศกมหาราชสร้างไว้เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อมาถึงที่นี่พวกเราได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์โดยเฉพาะพระคุณของพระนางปชาบดีโคตมี ภิกษุณีรูปแรกในโลก ซึ่งคณะบวชของพวกเรามีผู้หญิงที่เป็นนักบวช คือผู้บวชชี 107 คน และมีผู้บวชเนกขมบารมี ซึ่งเป็นผู้หญิงมากถึง 82 คน จึงนับเป็นโอกาสดีของลูกผู้หญิงที่นอกเหนือจากการได้มากราบสักการะบูชาพระพุทธเจ้าณสถานที่แห่งนี้ ยังได้น้อมบูชาสักการะพระคุณ บูชาความเพียรเลิศ บูชาความดีอันสูงสุดของพระนางปชาบดีโคตมีผ่านพุทธสถานแห่งนี้ และตั้งอัธยาศัยประพฤติปฏิบัติธรรมตามรอยเท้ารอยทางของพระนางปชาบดีโคตมี ไปให้ถึงที่สุดของความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน นับเป็นบุญกุศลแก่ทุกคนในคณะบวชที่ได้มาที่นี่ มาตามรอยธรรมของยอดหญิงภิกษุณีอรหันต์องค์แรกของโลก จากนั้นคณะผู้บวชทั้งหมดจึงพากันเดินทางไปสู่ปาวาลเจดีย์สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในเมืองไวสาลี เพราะเป็นสถานที่ปลงพระชนมายุสังขารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์กำหนดว่าอีก3 เดือนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่แห่งนี้ยังความวิปโยคโศกสลดให้เกิดขึ้นแก่พุทธบริษัททั้งหลายเป็นอันมาก แม้แต่มหาปฐพีที่ไม่มีหัวใจครอง ก็ยังสะท้านหวั่นไหว ปานประหนึ่งจะร่วมแสดงความเสียใจกับการที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ปาวาลเจดีย์หลงเหลือเพียงรากฐานของสถูปโบราณที่เคยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุมาตั้งแต่ยุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช จนถึงต้นปีพุทธศักราช 2500 แล้วจึงถูกทางการอินเดียขุดค้นนำพระบรมสารีริกธาตุออกไป เก็บรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์เมืองปัตตนะเมืองหลวงของรัฐพิหารจนถึงปัจจุบัน จึงทำให้ที่แห่งนี้หลงเหลือไว้เพียงร่องรอยและเรื่องราวในอดีตของพระพุทธศาสนา และทำให้หวนระลึกว่าถึงที่สุดแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ยังเสด็จดับขันธปรินิพพาน ไม่มีใครหลีกหนีความตายไปได้ แต่การดับลงขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในครั้งนี้ คือครั้งสุดท้ายในสังสารวัฏอันยาวนาน พระองค์จะไม่กลับมาสู่กองทุกข์ในโลกอีกต่อไป ที่ปาวาลเจดีย์คณะของผู้บวชในโครงการได้เรียนรู้ถึงกฎพระไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ และที่สุดย่อมแตกสลายสิ้นไปของพุทธสถานอันเคยยิ่งใหญ่ในเมืองไวสาลีแห่งนี้ และสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้จะกลายเป็นปัจจัยเพาะบ่มปัญญาให้แก่กล้า เพื่อจะนำพาพวกเราทั้งหลายออกจากความทุกข์ไปจนถึงที่สุดได้อย่างถาวร